สวัสดีจ้ะทุกคนถ้าว่าหมาแล้วจ้ะหมาอีกแล้วคลิปนี้อยู่กันกลางทุ่งนาจ้ะพี่น้องเอ๋ย ฉันมาทำอะไรนี่ให้ดูฉันเอาซื้อปูมาจ้ะ โอ้ยไปดูตำราแกเอ้ยหมอหมอตำราทักว่าให้ปล่อยปูจะได้หมดเคราะห์หมดโศก ผัวฉันสุดที่รักของฉันก็ ไปหาปูมาจ้ะจากตลาดเนาะไปซื้อปูที่เขาจับมาขายนั่นแหละจ้ะเอามาปล่อยจ้ะ ไม่ได้ปล่อยในทุ่งนาเขาดอกนะเดี๋ยวมันจะกัดเข่าก็เลยเอาไปปล่อยในสระจ้ะนี่นนจักก็นาใครไม่รู้แต่ว่าเขาเขางามงามดูนะฉันก็เดินไปจ้ะทุ่งนาเขียวขจีก็คือว่า เขาทักมาเนาะเองก็ทำเพื่อความสบายใจนั่นแหละจ้ะก็เลยไปซื้อมาจักเท่าไรดูผัวฉันไปซื้อมาตัวตายก็คัดออกมาแล้วจ้ะทีนี้ก็เหลือแต่ตัวเป็นๆนี่ให้ดูบรรยากาศทุ่งนาบ้านเองกำลังเขียวตอนนี้ใครที่อยู่ต่างประเทศก็มาดูจ้ะบ้านเองอุดมสมบูรณ์จ้ะเพราะจะมีแต่คนอยากได้นะเนาะนี่นี่นี่เขามีคาถาให้ท่องอันนี้ฉันนั่งท่องคาถาที่ว่าดูโทรศัพท์นี่บทบทสวดนะคาถา ท่องคาถาจ้ะนนผัวฉันถ่ายอะไรก่อนนี่นะตากล้องฉันมือยังไม่มือยังไม่นิ่งเดี๋ยวทุกคนนั่นนะปูหลายตัวอยู่จ้ะประมาณซื้อมาเป็นโลหนุนเละแต่ว่ามันมีตัวตายดากะคัดออกแล้วนู่นนู่นให้ดูบรรยากาศ ทุ่งนาเขียวขจีระหว่างที่ฉันท่องคาถาไปจ้ะ สวด สวดในใจเนาะ ก็เขาบอกว่าอุปสรรคชีวิตตอนนี้กำลังมีอุปสรรคหลายก็เลย อะไรที่เขาทักมาแล้วแบบเป็นความสบายใจที่ว่าเสริมดวงเองเองก็ทำทุกอย่างเลยจ้ะทั้ง ทำงานดาทำเสริมดวงดาให้มันช่วยดันกันไปจ้ะมันจะได้ไอ้นี่จะได้ดีขึ้นเนาะมันก็เป็นความเชื่อเนาะทุกคน ก็อธิษฐานเนาะจะให้เออหมดเคราะห์หมดโศกหมด โรคหมดภัยหมดปัญหาต่างๆนานาอย่างนี้แหละจ้ะก็ประมาณนั้นฉันท่องคาถาอย่างยาวเด้อเพราะว่ามันต้องตั้งใจอ่านเนาะนู่นฉันก็รถจอดนี่ฉันจะปล่อยลงตรงนี้แหละจ้ะมันจะเป็นน้ำแฉะๆเนาะมันน้ำมันไม่ไหลก็จะให้มันอยู่ในสระจ้ะ นี่แหละตรงนั้นสระปล่อยลงไปแล้วก็จะให้มันอยู่ให้มันอยู่ในสระถ้าว่ามันไปกัดเข่าก็ขออนุญาตขอโทษดาเด้อพี่น้องเอ๋ยเจ้าของนา <laughs> นานี่ก็จะอยู่ในเมืองโคราชเนาะจ้ะออกมานอกเมืองจักหน่อยนี่ฉันก็ปล่อยลงนี่ มันไม่ได้ปล่อยลงน้ำถ้าปล่อยลงน้ำกลัวมันจะตายเนาะฉันก็เลยปล่อยแบบ ครึ่งบกครึ่งน้ำจ้ะน้ำก็มีหลายเท่าไหร่ก็ปล่อยไปนี่แหละไปไปไป เริ่มต้นชีวิตใหม่คือฉันนี่แหละจ้ะ นี่ปล่อยไปหมดแหละเทไปเลยจะให้มันเดินให้มันเดิน ไปหาที่อยู่นะอยู่ใต้หญ้าใต้อะไรก็ว่าไปจ้ะ นี่ฉันก็จับตัวไหนที่ว่ามันมันค้างอยู่บนหญ้าฉันก็จับมันลงจ้ะ นี่ ตั้งใจ ก็หวังว่ามันจะดีขึ้นเนาะอะไรทำได้ก็ทำแต่ตอนนี้ แต่ก็ยังว่าแหละเศรษฐกิจบ้านเองมันไม่ดีจ้ะทุกคนเอ้ย เร่งจะมีสงครมสงครามมันก็หลายเรื่องหลายราวเนาะ เอาตัวรอดให้ได้ก่อนจะให้ผ่านพ้นวิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้ไปก่อนนะพวกแกก็ช่วยกันมาดูคลิปฉันมากๆเลยจ้ะเพราะแต่ฉันมีรายได้เพิ่มลูกฉันสองคนพี่น้องเอ้ยฉันจะต้องเลี้ยงลูกส่งลูกเรียนหนังสือไปแล้วจ้ะคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ